กราบสวัสดีนะผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนห้าร้อยเก้าสิบบาทนะกับเกมมาจองเวสองของเราเหมือนเดิมนะมาไปที่เบ็ดห้าบาทกันเลยดีกว่านะมาห้าบาทโอ้ไม่เอาสิบบาทดีกว่า มา มาเอ้ยขออีกสองอือหือขออีกสองไอ้สองสองกับห้านะเมื่อกี้นะมายังไงนะมาจองมาจองโอ้โหสองฟอง โอ้ มา เรื่อยๆไม่รีบนะเรื่อยๆไม่โอ้โหสองฟองเมื่อกี้เสียดายดูห้าไหลหรือเปล่าโอ้โห แล้วดูห้าโอ้โหห้าเหลืองแถวเว้นแถวอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอืมสองสองสองมา โอ้โห แฮ่อะไรกันครับเนี่ย มาสามโอ้โหสามช่องแรกไม่มา เฮ้ยมามาโอ้โห เอ้ยมาไหลอะไรโอ้โหไม่มีอะไรให้ไหลเลย คุณพระโอ้โห โอ้โหอย่ามามาดอกเดียวแล้วเหงาไม่เอานะโอ้โหไอ้ชายไอ้ทิศ อือหือสองกลมโอ้โหไม่มีอีกสามกลมก็ไม่ได้เฮ้ยขออีกสองฟองดิอือหือ เฮ้ยเขาอยากว่ะเอ้ยโอ้โหหามเอ้ย ปั่นไม่ค่อยออกเลยเว้ยปั่นไม่ค่อยออกเลยเว้ยยังไงโอ้โห อย่าแตกทีเดียวหายดิวะโอ้โหไอ้ทิศไอ้ชายโอ้โหอะไรวะเนี่ย ภาษาจีนภาษาจีนไปแล้วแล้วก็ห้าขีดอือห้าขีดช่องแรก ทำไมห้าขีดช่องแรกไม่มาวะ มาโอ้โหห้าขีดไม่มาเอาวะเอา เอ้ยสามฟองว่ะมา เฮ้ย ยังไงซิพ่อหนุ่มดอกแรกยังไงโอ้โหดอกแรกเรือว่ะ ลางไม่ค่อยดีนะดอกแรกเรือแต่วายคู่อย่างงี้ไหลอะไรสองขีดโอ้โห น่าจะมีสองขีดช่องแรก อืมเสียดาย โอ้มา อะไรต่อห้าโอ้โหหมดแล้ว เห็นห่างไม่ใช่ห้าไงโอ้โหรู้เลยไม่ใช่ห้าไอ้หมดแล้ว มาสี่รอบสุดท้าย ยังไงสองกลมสองกลมไหลไปแล้วก็ไหลโอ้โหไม่มีให้ไหล มา สี่รอบสุดท้ายรอบแรกยังไงเรียบร้อยจังหวะนี้ไหลหรือเปล่าไหลสามไปหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหสองกลม สามละ สามรอบสุดท้ายสามรอบสุดท้ายจังหวะนี้สองขีดช่องแรกต้องมาแล้วแหละสองขีดช่องแรกเรียบร้อยสองขีดช่องแรกแล้วก็ห้าขีดโอ้โห โอ้โห พันสองโอ้โหดู เฮ้ย โอ้โหเหี้ย ไปตรงล็อกคูณสิบพอดีเลยพันสองโอ้โหมา ไหลไหมอือ มารอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายวายคู่ส่งท้ายกับห้าแล้วก็ไหลอะไรภาษาจีนขอละอือไม่ได้ โอ้โหยังเหวอยังตกใจอยู่เลยโอ้โหพันสอง เอ้ยโอ้โห มันไปตรงกับช่วงคูณสิบพอดีโอ้โหมาขออนุญาตปรับไปที่ bet ยี่สิบนะทุกคนนะ โอ้โหยังเหวอเลยมา มายังไงห้าโอ้โหห้าไม่มาอีกโอ้โหเฮ้ยวายคู่อย่างนี้ขออีกสองฟอง มาไหมอืม เกินไป ให้กันลุ้นเกินไปให้กันโอ้โหดู วายมายังไม่ไหลแม่ สามอืม สามนี่แหละสามโอ้โหไอ้สาม เฮ้ยมาสาม โอ้ยสามโอ้โหไม่ได้ โอ้เขาจะเขาเย็นจริงๆเลยแม่คุณ แม่คุณแม่คุณแม่โอ้โหโอ้ ยังเหงานะพ่อหนุ่มนะพ่อยอดชายนะโอ้โหไม่เอานะ มายังไงเบ็ดยี่สองกลมสองกลมมาจังหวะนี้สองขีดตามมาแล้วก็อะไรต่อภาษาโอ้โหภาษาจีน เฮ้ยช่องเดียวเนี่ยถ้ามันตกลงมานะเป็นวายต่อนี่ไหลเลยอื อะไรวะ ภาษาจีนโอ้มาภาษาจีนโอ้ไม่ได้ โอ้ตัวยากจริงเลยภาษาจีนห้าขีดมาขอห้าขีดมาเรียบร้อยจังหวะนี้เป็นวายแล้วโอ้โห โอ้โห วาย โอ้เว้ยมา ไม่แตกไม่เป็นไรมึงต้องแตกแหละตอนนี้มาโอ้โหไอ้ห่า เฮ้ย ยังไงดอกแรกดอกแรกอย่างนี้วายห้าขีดห้าขีดมาห้ากลมมาหรือเปล่าโอ้โหดูห้ากลมมานะโคตรสวยเลย ไอ้ห่าเอ้ยโอ้ดูห้าขีด ห้าขีดมาอย่างนี้สองขีดไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่มี โอ้โห อะไรต่อห้าไม่มี เอ้ย สาม แล้วก็ไหลสองกลมสองกลมจังหวะนี้สามกลมช่องแรกขอสามกลมช่องแรกโอ้โหไม่ได้ อือหือได้ โอ้โห มาสองกลม ไหลไปหนึ่งทีแล้วก็สามช่องอือสามช่องแรกมารอบสุดท้ายยังไงขอให้ได้ลุ้นหน่อย โอ้โหไม่เข้าเลย นึกว่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆพลึบมาไอ้ห่าเอ้ย เหวอเลยนะ มาเว้ยห้าจังหวะนี้ไหลหวายคู่แล้วก็โอ้โหเว้ย ไม่ไหลวะ อะไรวะ มา โอ้โหไม่มี จะแตกทีเดียวเงียบดิวะ มาสามกลมช่องโอ้โหสามกลมช่องแรกไม่มี สองกลมไปโอ้ไม่ได้อีก อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหห้าภาษาจีนไปภาษาจีนมาจังหวะนี้ห้าขีดโอ้โหไม่ได้ เอ้ยสอง โอ้โหดวงของกูนี่เนาะ โอ้โหมา มายังไงต่อมามายังไงต่อห้าขีดช่องแรกโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โห หยุดดีกว่า ไม่น่าเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
嘿嘿，一拼哦。
โอ้โหนี่แหละมา คิดว่ามันจะขึ้นนะเมื่อกี้โอ้มากลับขี้ดีกว่ากลับตัวนะทุกคนนะ
打么子来？
พอดีกว่าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม